สวัสดีค่ะ ทำดอกไม้กระดาษติดกระดานนะคะ เราจะใช้กระดาษสีสดๆหลายๆสีในการทำ มาดูวิธีทำกันเลย เราจะเริ่มจากการใช้กระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับมุมจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน กรีดให้เรียบ พับจากซ้ายมาขวา แล้วกดตรงกลางไว้ให้เป็นรอย ใช้ดินสอมาร์กไว้ตรงนี้เป็นจุดที่1 หลังจากนั้นพับด้านขวาขึ้นไป กดไว้ ตรงนี้มาร์กเป็นจุดที่2 แล้วพับจุดที่2ขึ้นไปหามุมบนสุด กดไว้ ตรงนี้ให้มาร์กไว้เป็นจุดที่3 หลังจากนั้นเราจะพับจากจุดที่1เฉียงขึ้นไปจุดที่3แบบนี้ และกดให้เรียบ ได้แล้วก็จะพับจากด้านซ้ายมา ให้เท่ากับมุมที่เราพับไว้เมื่อกี้ กดกระดาษให้เรียบ แล้วพับทบกลับไปทางด้านเดิม ซึ่งสันทบจะชนกันพอดี แล้วพับจากด้านขวาทับมา แบบนี้ กดให้เรียบ เดี๋ยวเราจะตัดกระดาษให้ตรง โดยตัดให้ตรงกับรอยด้านในกะระยะเอา อันนี้ก็คือกะระยะได้แล้วก็ตัดออกเลย ก็จะได้กระดาษแบบนี้ ด้านนี้จะเป็นสันทบอันใหญ่ วางสันทบอันใหญ่ไว้ทางซ้าย แล้วใช้ดินสอร่างกลีบจากข้างบนให้เป็นแหลมๆลงมาลักษณะเหมือนกลีบชบา ค่อยๆโค้งลงมา แล้วก็โค้งลงมาตามรอยนี้อีกทีหนึ่ง จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นวาดเกสรตรงกลาง ด้านในจะยาวๆนิดนึง ยาวๆแล้วก็เฉียงลงมา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะสั้นๆแล้วก็เฉียงขึ้นไป จะได้แบบนี้ แล้วเราใช้กรรไกรตัดตามรอยที่เราร่างกลีบไว้ อันนี้ก็ตัดให้หลุดออกไปเลย เกสรตรงกลาง แล้วก็ตัดอีกด้านหนึ่ง ตัดเรียบร้อยแล้ว กางกลีบออกมา ดอกนี้เราจะได้ทั้งหมด 5 กลีบ ใช้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้น กางออกมาจะได้ลักษณะนี้ เราก็จะทำไว้หลายๆสี ต่อจากนั้นเราจะใช้กระดาษสีตัดกัน มาติดตรงกลางด้านหลังเพื่อเป็นเกสรของดอก ทากาวตรงรอยตัดด้านในก่อน ทาตามรอยหยักให้ครบรอบ แล้วก็ทากระดาษที่เราจะติดทับเป็นเกสรด้วยทารอบๆ กะระยะให้มันปิดรอยเกสรให้มิด แล้วก็ติดลงไปเลย แบบนี้จะเป็นด้านหลัง พอหงายขึ้นมาก็คือด้านหน้าดอกจะเป็นแบบนี้ ต่อไปใบเราจะปริ้นแบบใบที่เราต้องการออกมา อันนี้เราจะใช้2แบบนี้ ก็คือจะปริ้น2ใบนี้ออกมาในกระดาษแผ่นเดียว เมื่อได้ใบที่เราต้องการแล้ว เราก็ตัดแบ่งครึ่งแล้วหากระดาษสีเขียว พับทบกัน แล้ววางกระดาษใบที่เราตัดไว้ ทับด้านบน เอาตัวหนีบมาหนีบไว้ไม่ให้มันขยับเวลาเราตัดหนีบไว้แล้วเราก็จะเริ่มตัดตามรอยเลย ตัดไปจนเสร็จ แกะออกมา เราก็จะได้ใบหน้าตาแบบนี้ อีกใบที่เราเลือกไว้สองข้างมันจะไม่เท่ากัน มันจะไม่ balance กันนะ เวลาตัด ให้เราวางทับลงไปเลย เราจะไม่ต้องแบ่งครึ่งใบ วางทับลงไปแบบนี้ หนีบตัวหนีบให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดตามรอยเส้นได้เลย เมื่อตัดหมดแล้วก็จะได้ใบออกมาหน้าตาแบบนี้ ดึงออก ก็จะได้ใบแบบนี้สำหรับประกอบชิ้นงาน เมื่อได้ครบทุกชิ้นแล้วก็นำไปจัด เราจะวางไว้มุม มุมบน มุมล่าง จัดให้สวยงาม หรือตรงกลางก็ได้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ